ชาวญี่ปุ่นอะไร ข่าวญี่ปุ่นอุ้ยต้องชีสเดี๋ยวเก็บกันเออเก็บได้ไหมเนี่ยส้ม
เก็บอะไรเก็บไม่ได้
อยากกินอ่ะ พอมารับสองลูกพอ ไหนก็มีลูกอ่ะ ไอ้ตาตาด้วยมาเหอะมันไม่โอ้แล้วมันอยู่ตรงไหน อยู่ไหนอ่ะอุ้ยสวยนะครูอยากขึ้นจังเลย
ขึ้นข้างบนไม่ได้บ้านของพระเทพ เราได้อยู่
บ้านของใครนะ
พระเทพ พระเทพ
ของพระเทพบ้านพระเทพอยู่นี่ อันนี้ที่ลงสู่ของจริงนะหรือที่ ไม่ใช่ที่ลงสู่มันสวยมากมากบ้านพระเทพเหรอคะเนี่ย
อันนี้ ข้างบนท่านเอาไปทำงาน
อ้าวกลางน้ำแล้วพระเทพมาพักอยู่นี่เหรอครู อุ้ยหมามันกินเป็ดเปล่าครู
มันไม่กินหรอก มันแค่กัด
ครูแล้วพระเทพเขาพักอยู่นี่เหรอ
ไม่ ตอนที่มาเขียนหนังสือมาทำทำสวนก็มาที่นี่
ธุระ ทำสวน
ใช่แล้ว
สวยเยี่ยมเหรอ
มาเยอะ
มาเยี่ยมเหรอแล้วเป็ดมันอยู่ไหนกันแน่เนี่ย
สวัสดีครับ
ถือได้คนละตัวแล้วเนาะ